สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragon Ball Dokkan Battle ครับผม ครั้งที่แล้วเราได้อัปเกรดเบจิโต้เป็นที่เรียบร้อย คราวนี้ได้เวลาถึงตาของ แอล อาร์ Gogeta ของเรากันบ้างแล้วผมนะ ผมก็ได้ปลดมาหนึ่งเส้นทางนั่นเอง แต่ก็แปลกเนาะคือ ดวงแม่งไปตกกับเบจิโต้หมดเลยห้าร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเหลือโกจิต้าเนี่ยได้แค่สองตัว แต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ได้อะไรมาบ้างแหละเอออย่างน้อยก็ได้ทำโอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะเอาไงดี ฮะเราจะไปเล่นด่านนั้นกันครับ เราจะมาทดสอบกันว่ามันมีด่านอะไรแพ้ทางอะไรบ้าง นี่ครับ ด่าน Advent of Omnipotence อ่านเกือบจะอ่าน Potential ไง เพราะมัน Potence อ่ะ Dominate the Fierce Battle Gogeta ยู อาร์ สามารถเป็นรับเป็น แอล อาร์ ได้ครับผมเหมือนกัน อ่า ด่านที่สามอ๋อมีสองด่าน ด่านที่สองโอเค ซึ่งตัวละครพวกนี้สามารถทำ damage ได้นะคือ Broly ร่างโกรธ อี ซี เอ Broly ตัวฟรีจาก The Movie Super Broly Super Saiyan Broly พารากัส แล้วก็ Broly ตอนเปลี่ยนร่าง โอเค คือด่านนี้ Broly สามารถทำ damage ได้ แต่ว่าก็ไม่แนะนำเหมือนกันฮะ ไม่แนะนำไม่ใช่โบรลี่เหลือง เพราะว่าด่านสุดท้ายของโกจิต้าบลูมันจะเป็นสีเหลืองไง ตัวละครที่สามารถทำ damage ในด่านนี้ได้ดีที่สุด ก็คือโบรลี่ร่างร่างรวมร่างกับลิงยักษ์ครับผมนะ อี ซี เอ โบรลี่ ซึ่งไอทีมนั้นจะดีมากกว่า อ่า ซึ่งพอมันปุ๊บปุ๊บเปลี่ยนร่างก็ได้คีย์บวกสามปุ๊บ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 มีโอกาสปานกลาง อ๋อก็คือคีย์บวกสามแล้วโจมตีซุปอ่าโจมตี อ่าอะไรประมาณนี้ โจมตีแล้วมีโอกาสปานกลางเป็น super attack และหลบได้ถ้ายืนเป็นตัวที่สามนะ อะไรประมาณนี้มันก็เอาอันเก่ามาพูดนี่แหละมา นี่เลยครับ นี่คือทีมที่ผมจะนำไปผ่านในวันนี้ครับผมนะนั่นคือทีมของฟิวชั่นนั่นเอง ซึ่งที่จริงจะใช้โกไอโกจิต้าสามปีเป็นผู้นำแทนก็ได้ฮะ หรือว่าจะใช้ตัวนี้นำแทนก็ได้ เออ ไม่ว่ากัน อืม มันร้อยเจ็ดสิบแล้วร้อยสามสิบอ้อรู้ทางแล้วใช้ แอล อาร์ น่าจะดีกว่าว่ะ ใช้ แอล อาร์ น่าจะดีกว่า เพราะ แอล อาร์ มันนำ damage กับ Defense ได้ดีกว่าฮะ อันนี้มันจะเน้น damage อย่างเดียวเลย แต่นี่มันจะค่อนข้างเสถียรกว่า เอานี่แล้วกัน เพราะว่าทีมฟิวชั่นจะเป็นทีมที่ค่อนข้างเปราะแต่ damage นี่รุนแรงมากครับผม มา เราจะเสียเปรียบมัน สองตัว ก็คือ Goten Cruise อี ซี เอ ไม่ใช่ไซยาสาม Goten Cruise อี ซี เอ ปกติแล้วก็ แอล อาร์ นี่นะครับ เราจะค่อนข้างเสียเปรียบ ผมอยากจะลองโกจิต้าไง อยากลองใช้โกจิต้าดูก่อน มาดูความแบบสวยงามของแอนิเมชันอะไรอย่างนี้ อืม อย่างนี้ดีไหม อันนี้ โอ้โห ทำไมลิงก์กันไม่ดีเลยไซยาสี่ลิงก์ไม่ดีเลยฮะไซยาสี่ลิงก์แย่มากฮะ ลิงก์กับ แอล อาร์ ไม่ได้เลย แอล อาร์ นี่ก็นะ แต่ไม่เป็นไรครับ แอล อาร์ เราสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ง่ายอยู่ครับ บ๊อบ easy มาโกจิต้าที่เปิดได้จากรอบที่แล้วก็ปลดหนึ่งเส้นทางครับผม ความแรงนี้ก็พอได้ครับ ไม่ปลดนี่ผมแทบทำอะไรไม่ได้เลย โอเคหกหกแสนอืมเนี่ยมันโดนหนักครับโกจิต้าอือมาโกเทนครูสไซยาสามไป เฮ้ยตึ๊บบึมบ๊บบ๊บบ๊มเรียบร้อยหกแสน เอ้ยโอ้โหโดนหนักครับโกจิต้าสองล้านเจ็ด เอลอาโกจิต้าไซยะเอ้ยไซยะสามอะไรสามปีเออ นี่ห้าแสนไม่เข้าเพราะโอ้โหนี่ครับทำให้ตายเล่นอย่างเร็วอือ โอ้โห อืออือโอ้ยถ้าไม่ตายมันสวยมากโอเคถึงตาเราโชว์บ้างแล้ว เห็นไหมโกจิต้าถ้าเทียบกับเวจิโต้แล้วโกจิต้าจะทำให้ตายได้ง่ายกว่าเพราะมันลิงก์กับไอ้นี่ได้ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ถ้าโดนโกจิต้าตัวนี้ยิงผมว่าตายว่ะฉะนั้นให้มันอยู่ตัวแรกดูดูหลอดดูหลอดครับบรึบออกไปบรึบ <laughs> ดูเฮ้ยบรึบ <laughs> เอานี่เอานี่เอาตรงนี้ล้าน แต่ถ้าโกจิต้ายังไม่ใช่ทำให้ตายก็น่าจะแรงน่าจะโดนแรงอยู่ฮะ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเรามาดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปเดี๋ยวเรามาดูความสวยงาม แบบช้าๆกันดูฮะ มาเฮ้ยจุ๊บนี่ปล่อยผมนะครับคุณวิสเออตามในนามในการ์ตูนพูดอย่างนี้ปล่อยผมนะครับคุณวิสแล้วก็นี่เขาไปสู้กับโบลี่ครับมาโกจิต้าพระโกจิต้าดูแอนิเมชันครับ แอนิเมชัน สวยมาก โคตรสวย เป็นแอนิเมชันที่สวยสุดๆนะสวยกว่าเบจิโต้ผมเลยอยากได้นี่ไงที่ผมเคยพูดไปฮะผมอยากได้มากกว่าเบจิโต้อีก โอเครอบนี้ชนะทางได้ยิงไปเลย ชิปหายแล้ว ผมว่าอยู่นี้น่าจะค่อนข้างโอเคอยู่ เพราะโกจิต้ามี การหลบได้อยู่อันนี้เร่งเลยอันนี้เร่งเลยอันนี้เร่งเลย โอเคครับกาแล็กติกโจนัท ยิง อือเดี๋ยวเราดูท่าไม้ตายเล็กของโกจิต้าบ้างฮะ เดี๋ยวรอบนี้เราดูท่าไม้ตายเล็กของโกจิต้าบ้างจะได้เห็นว่ามันเป็นยังไงฮะเมื่อกี้เราดูท่าไม้ตายใหญ่ไปแล้วฮะเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายเล็กบ้าง โอเคโกจิต้าล้านสี่เห็นว่า damage สูงนะแต่ว่าพลังป้องกันนี่โคตรเปราะเปราะบางมากๆครับ ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกินโอเคครับโกจิต้าอืมฮะ โกจิต้า blue ไม่เป็นไรครับโกจิต้าเราสีแดงก็ตามแต่ว่าเราสามารถตีเข้าทุกสีได้อะไรวะเนี่ย โอ้แปลงร่างครับผมนี่ดูโคตรสวยอือหือ อือหือแม่งสวยจริงโหลืมที่มันไม่ตายเล็กเลย แต่ไม่เป็นไรฮะ เอ้าทำไมโอ้โหมันลิงก์กับมันลิงก์กับสี่ปีไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะดูจากดูจากตรงนี้แล้ว สี่ปีเราให้มันแท้งไปฮะช่างแม่ง สี่ปีมันรู้สึกว่ามันลิงก์มันลิงก์กากกับพวกนี้จังวะ นึกว่าจะลิงก์ดีกว่านี้อาจจะต้องรอเปลี่ยนร่างก่อนครับอาจจะลิงก์ดีกว่านี้ โอ้โหถ้าไม่ตายเก่านี่เราเคยดูแล้ว ที่มันตีแบบ critical ทุกรอบ จริงนะเว้ยตอนนี้เปิดโกจิต้าไอ้นี่ไม่โผล่เลยฮะ โผล่ทุกตัวยกเว้นไอ้นี่ โผล่ทุกตัวยกเว้นตัวนี้จริงๆกับ L แอล อาร์ โกจิต้าสามปีไม่โผล่ไม่โผล่อยู่สองตัวทุกตัวแม่งโผล่หมดยกเว้นเนี่ยเออ แอล อาร์ เซลด้วย มา นี่ Meteor Explosion ไอ้ผมลืมอีกแล้ว ฮะเอ้ยแม่งโคตรสวยนี่ดูโอ้โห แม่งสวยเกิน โอ้โหถ้าไม่ตายแม่งสวยเกินว่ะ ถ้าไม่ตายสวยจริงฮะเป็นท่าไม่ตายที่ผมชอบมาก เป็นท่าไม่ตาย อันดับเกือบอันดับหนึ่งอะอันดับหนึ่งที่ผมชอบสุดคือของ แอล อาร์ Freezer แอล อาร์ Freezer Goku อ่ะ อันนั้นผมชอบสุด มาอันนี้ใช่ป่ะ อือ มา อืม เท่านี้ก็คงพอละ ผมว่าปิดน่าจะได้จากโกจิต้าเลยโกจิต้าปิดได้เลยฮะไปครับ โซพานิเชอร์ครับอืมคว้างไปบรุบแปดแสนโอเคต่อไปโกจิต้า turn หน้า เราอย่าเพิ่งฆ่ามันเราจะให้ดู Active Skill ด้วย มาครับได้เพลงเปิดอันคุ้นเคยของเรา ไปตัวแรกเลยโอ้โห เฮ้ยเอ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 ้ย โอ้โหลิงก์รถพรวดเลย รู้สึกว่ามันไม่น่าจะโกงขนาดนั้นนะเนี่ย <laughs> ผมดูว่าทางแล้วทีมน่าจะไม่โกงขนาดนั้นแล้ว โกจิต้า แอล อาร์ สามปีมันลิงก์กันไม่ดีเลยฮะลิงก์แย่มาก นี่เอาไม่เอาจะไอทีมนี้เหรอ มันคือถ้าไม่ตายนี่เหรอวะ สวยเกินโอ้ย เฮ้ยมันไม่ตีแล้วมั้งเนี่ย อีกรอบป่ะอีกรอบป่ะ โอ้โกจิต้าสี่ปีเอ้ยโกจิต้าไซยะสี่ไป อืมบอมเรียบร้อยโอ้ โอ้ ถ้าไม่ตายมึงไม่ใช้วะเนี่ยอุตส่าห์เอาโกจิต้ามายืนเพื่อหลบถ้าไม่ตายมันดันไม่ใช้ นี่ยิงโกจิต้าไปโอ้ รอบนี้อย่าเพิ่งฆ่าให้มันตายครับ ในโกจิต้า ยู อาร์ ครับเปลี่ยนร่างบ้างฮะอู้ แม่งเอ้ยไอ อยากใช้ Active Skill ก่อนไปอ่ะ โอ้โหลิงก์มันดีเกินว่ะ ผมจะให้ตายได้ไหมผมตายยอมตายเอ้ยกูไม่มี Dragon Stone แล้ว <laughs> ไม่มี Dragon Stone แล้วนี่หว่า ตายไม่ได้ว่ะรอบนี้โอ้โหจบเลยฮะ ก็จะทดสอบแบบ Active Skill ซะหน่อยแล้วโกจิต้านี่มันก็ยังตายไวหลบครับโกจิต้าบลูนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเก่งใช้ได้ครับ อืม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 มา Stardust Breaker ครับคว้างไป นี่ล่ะโอ้โหโดนอีกนะตาย <laughs> โอ้โหโกจิต้าโกจิต้าบลูทียูอาร์นี่ก็ไม่น้อยหน้าครับผมนะเก่งพอๆกันเลยเดี๋ยวเราลองไปใช้กัน ภายภาคหน้าครับผมนะสำหรับ skill ไม่ได้ใช้เลยเดี๋ยวเราดู Active Skill ฮะ มันค่อนข้างเท่เลยฮะ เดี๋ยวเราลองไปใช้กันใน ข้างหน้า โอเคนั่นมานี่มาโกจิต้าครับเจ็ดหมื่นครับ โกจิต้าเอ้ย โกจิต้ามา โอเคนี่เราไม่ต้องนี่หว่าเราไม่อ๋อเราต้องอัพไอ้นี่อยู่ดีอัพไปเลยครับอัพไปเลย เอาเลย มา Awaken ตังพอปะวะพออยู่ครับ มา ขั้นสุดท้ายครับไป คือพลังของโกจิต้าและพลังของโกจิต้าซุปเปอร์ไซย่าเปลี่ยนร่างเป็น lr gogeta อู้หู อัพไปเลยฮะเดี๋ยวนะมันใช้อะไรสีแดงไม่มีแล้วเหรอโหสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ้ยถึงแต่ว่าผมขอใช้ปู่นี้ก่อนแล้วกัน สามอัน ใช้ไปก่อนใช้ปู่ไปก่อน เพื่อมันจะได้ไม่เปลืองเท่าไหร่ สิบสามโอเคผมขอใช้ปู่เหลืองแล้วกันผมว่าจะเอาไปใช้ตัวอื่นด้วย มันคุ้มค่านะแต่ผมขออัพไป <laughs> เพราะว่าปูเหลืองมันปูเหลืองมันได้เรื่อยๆ สิบสี่โอ้โหได้อย่างน้อยเลย อ่ะอีกอันหนึ่ง อย่างน้อยก็ประหยัดได้อยู่ฮะ สิบสี่โอเคพอไปหกอันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับ นี่เราอัพไปเลย โอเค ถือว่าคุ้มค่าครับมา โกจิต้าครับหนึ่งเอปลดหนึ่งเส้นทางครับ หนึ่งตัวครับโอเคแล้วก็ นี่ นี่ สี่สิบเจ็ดเองเหรอวะ ผมแปลว่าของสีแดงนี่ผมใกล้หมดแล้วเนี่ย สีแดงน่าจะเอาไปอัพไอ้นี่เยอะฮะ โอ้เหลือสี่สิบสามอันมาโอเคครบครับได้เรียบร้อยครับโกจิต้าบลู เย้เค โกจิต้าบลูแต่ดีที่ผมยังเหลือ ปูไปอัพโกฮังอยู่นะเนี่ยใช่ไหม โกฮังตอนนี้ผมถ้าไม่ตายสิบยังวะ โกฮังอยู่ในโกฮังโกฮังโกฮัง where is นี่นี่โกฮังนี่ถ้าไม่ตายสิบแล้ว เหลือไปอัพอีกให้มันถึงร่างนี้เดี๋ยวต้องไปนั่งเก็บเหรียญนะฮะได้อันนี้ขึ้นมานี่จบทุกอย่างครับเราก็จะทำทีมขี้โกงที่สุดในเกมนี้ได้แล้วครับผมนะ เดี๋ยวเราก็มาว่ากันใน part หน้าแล้วก็ยังมีตัวละครที่ผมต้องทำอีกนะก็มีทรังตัวนี้ ยังไม่ได้อัพเลยเพราะว่าอีเวนต์มัน มันวนอ่ะอีเวนต์มันวนแบบมันไม่ได้อยู่ตลอดเหมือนตอนเนี้ย มันไม่ใช่อีเวนต์ประจำไง แล้วก็มีนี่อีกโกคู แอล อาร์ เดี๋ยวผมเปิดได้จาก ไอตั๋วห้าสิบห้าใบเดี๋ยวตั๋วห้าสิบห้าใบ part ที่สองเดี๋ยวมาแน่นอนครับผมนะถ้าได้ตั๋วครบแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันฮะเปิดสนุกสนุกขำๆกันนะผมอยากให้ทุกท่านลุ้นไปกับผมนี่แหละเออไม่อยากลุ้นคนเดียวเก็บไว้คนเดียวมันไม่ดีแล้วมีอะไรบ้างที่ต้องทำแล้วก็มีตัวละครอย่างบาดอก บาดอกกับทรังตัวใหม่ที่ผมก็ยังไม่ทำเลยเพราะว่าหาปุ๋ยไม่ได้และทรังตัวที่ผมเปิดได้จากไอ้ part ห้าสิบห้าตั๋วผมก็ขายทิ้งไปแล้วโคตรเสียดายอ่ะ เสียดายมากแล้วผมลืมด้วยไงว่ามันจะมีตัวนี้เข้าผมลืมด้วย ลืมจริงๆไม่รู้ว่ามีตัวนี้เข้าเว้ยขายทิ้งมาแล้วก็ต้องไปนั่งฟาร์มไอ้ตัวจาก event story มาซึ่ง บอกเลยว่า ต้องโอ้โหนานนะกว่าจะทำตัวนี้เสร็จอะบางทีอาจจะไม่ได้ทำเลยด้วย ส่วนบาดอกนี่ก็สีแดงอีกฮะคือของฝึกสีแดงนี่ของของผมนี่หมดแน่นอนฮะ บาดอกผมก็ได้ไปฟาร์มปุ๋ยมาแล้วเก้าตัว นี่ฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้ยสิบเออเก้าตัว เอามาอัพบาดอก ร่างนั้นโอเคก็ตามนี้ถ้าตัวสองตัวนั้นเสร็จผมว่าน่าจะมารีวิวแหละเนาะโอเคงั้นก็จบ การอัปเกรด ตัวละครนี่โกจิต้าแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ part หน้าเราเข้ามาว่ากันกับทีมที่ขี้โกงที่สุดที่มันอยู่ตรงหน้าเราแล้วครับผมนะดูซิว่ามันขี้โกงกันยังไงเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูครับผมโอเคครับผมขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม